ช่วงนี้นี่ถ้าใครที่ติดตามดู สารคดีในการออกสื่อนี่ทางด้านของเมืองกล้วยตากตอนนี้นี่ ก็มีสถานีโทรทัศน์บางช่องครับถ่ายทำในส่วนของการฟิตซ้อมเพราะเป็นค่ายมวยที่เกิดใหม่กันยังไม่ถึงปี แต่ผลงานตอนนี้ออกสู่ตลาดและสู่สายตาของผู้ที่พบเห็นเยอะครับเพราะว่าของงบประมาณในส่วนของการช่วยเหลือกับในส่วนของการฝึกซ้อมนักมวยด้วยแล้วก็อุปกรณ์ด้วยเอาแข้งขวายาวๆ F16 น้องบูมการเกษตรกับทางฝ่ายแดงนี่จากด่านหอยน้ำเงินนี่จากเมืองกล้วยตากเจ้ารถถัง เมืองกล้วยตาก กรรมการสับผู้กองแสบกองเสิร์ฟจากภาคหก เข้ารวบจับนายตีเชือก ต้นยังดูไม่ออกบอกไม่ได้แล้วว่าใครจะยิงใครได้แต่สุดท้ายต้องดูทางยาวเชือกตี เป็นมวยเล็กๆที่ตะเวนเดินสายอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรเพชรบูรณ์ ช่วงนี้เรตติ้งสูงกับมวยคู่นี้ทั้งน้องปูการเกษตรและเมืองกล้วยตากจากบางกระทุ่ม เอาน้ำเงินในสายบางกระทุ่มส่วนแดงนั้นจากดาบรันหอย ขยับเข้ามารถถัง ขวาไม่ถึงครับจิ้มซ้าย F16 ลงถังขยับเดินแข้งซ้าย F16 ลูกขวาคืนเอารวบจับได้ตีซ้าย F16 ตีรถถัง F16 รถถัง F16 รถถังเชือก ขยับจังหวะไม่ได้ครับทางของเจ้ารถถังแข้งขวา F16 ตี เล็กๆกับ กล้ามวยไทยของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของท่านกำนันพยุง วันนี้ต้องขอบคุณในส่วนของแขกผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยครับที่เดินทางมาร่วม ทั้งให้การสมทบให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กับพี่น้องชาวตำบลหนองกุรานวัดที่นี้ ขวาไม่ถึงก็ขวาแค่คืน มาจิ้มซ้ายหมดยกที่หนึ่ง โอ้โหดูมวยคู่นี้บรรดาเจ้ารักไม่มีครับมีแต่ขาลง เพราะการดูทางยาวแน่นอนครับเนี่ยครับหัวหน้าค่ายครับทีมงานของ เมืองกล้วยตากครับเนี่ยเป็นผู้หญิงเก่งอีกคนหนึ่งของบางกระทุ่มที่ทำค่ายมวยขึ้นมาแล้วก็ ตอนนี้ออกสื่อไปไกลเลยนะครับ แทบจะสายวงการมวยแทบจะรู้จักกันดีกับเมืองกล้วยตาก ตอนนี้ในส่วนของท่านเลขามนชัยวิวัฒนา พร้อมด้วยท่านสสครับก็มีกิจกรรมต่อครับที่อื่นน่าจะไปกันอีกหลายที่วันนี้เป็นงานมุทิตาจิตของท่าน ผู้อำนวยการการกีฬาประจำจังหวัดพิษณุโลกครับก็คือท่านผอ.แปง
จับบนแล้วดันหน้า
ขวางหน้า
เอาละครับท่านสสบอกยังมีภารกิจอีกเยอะเพราะพรุ่งนี้วันจันทร์ด้วย น่าจะเข้ากรุงเทพแล้วครับเพราะว่าช่วงนี้นี่ท่านนายกกลับจากต่างประเทศแล้วด้วย ก็ช่วงนี้พวกเราของดีเยอะเลยครับเราจะเป็นท่านสสจากเพื่อไทยแล้วก็ท่านเลขารัฐมนตรีช่วยท่านนิยมช่างพินิจครับมีปัญหาอะไรปรึกษาได้ครับฝ่ายของ ฝ่ายปกครอง เนี่ยครับคนเรียกว่าเมืองสองแควไม่สิ้นคนดี สับ เดิน รถถังโดนแข้งขวาของเอสหกแข้งซ้ายรถถังขวายาวตีซ้ายเอฟหกรถถังตี รวบปิดเอฟหกรถถัง ยังไงถึงเสมอกันมาคราวที่แล้วครับสงสัยเอามาให้ดูกันต่อที่นี่ท่านกำนันพยุงผู้การกองเอามาให้ดูกันถึงที่ หนองกุลาบางระกำจากอุตรดิตถ์ยกมาทั้งคู่เลยครับคู่นี้ ยืน รวบหักหักไม่ลงขวายาวๆเอฟหกรวบจับในรถถังเจอ ตีเอฟหกตี ถึงเงินเลยครับมวยคู่นี้ ถึงอาวุธถึงเงินตีซ้ายตีคืนสับหน้าสับคืน รวบจับจิกมัด ลงเชิดแทงขวาคืนตีซ้ายเสียบขวาตีขวาแทงซ้ายตีซ้าย แย่ กองแสบ จากภาคหกครับบอกมันเข้าไปเก่งลงเอาเข้าเดินต่อครับเจอตี เอาคืนเอาจบไม่จบไม่จบตีซ้ายเอฟหกตีขวารถถังเอฟ16ซ้ายรถถังสับถีบ ดูกับมันหลบยากจริงๆมวยคู่นี้ เรียกว่าเป็นสุดยอดของกล้ามวยไทยรุ่นเล็กน้ำหนักพิกัด33 กิโลกรัม30ครับเต็มๆเลยครับคู่นี้ เดินแข้งคนละแข้ง คนละแข้งเอาทีบขวาชายโครง ตีซ้ายตีขวาเหน็บซ้ายหมดยก โอ้โห เรียกว่ายกหนึ่งไม่มีการหยุดกับหายใจทางผิวหนัง ซ้อมถึงจริงๆอย่างนี้ต้องให้เครดิตท่านกำนันพยุงผู้การครับที่เดินทางตะเวนสายดูมวยในโซนของภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน เนี่ยครับสอบหาคู่มวยที่ถูกคู่เอามาให้ดูกันที่บ้าน โดยที่พวกเราไม่ต้องเสียเวลาไปดูกันไกลๆครับอยากดูของดีเนี่ยต้องติดตามผลงานของท่านกำนันพยุงผู้การเนี่ยครับ เราเดินสายดูอยู่เราไปเห็นความเหมาะสมเอาให้ดูกันใกล้ๆด้วยค่าบัตรผ่านประตู140 บาทกับการสนับสนุนกล้ามวยไทยบ้านเรา ไม่มีรายการแบบนี้นี่เด็กๆบ้านเราไม่ได้เกิดแต่ที่แน่ๆครับวันที่28เดือนหน้า สุทนทรัพย์ไพวันบอกจัดรายการให้ดูครับวันที่17เดือนหน้า เอาข่าวด่วนรถทะเบียนบง1052พิษณุโลก
ดีๆไล่แขนขวางหน้า
บส8212พิษณุโลก2คันครับ
ขวางหน้าไม่ต้องฟันศอกขวางหน้าแล้วตีเอา
ท่านสสจะออก เอาเชิญเลยครับบง1052พิษณุโลก กับบต8212พิษณุโลก2คันครับขยับรถได้ด้วยถ้าเจ้าของรถอยู่ในบริเวณพื้นที่ครับท่านสสจะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะมีประชุมที่กรุงเทพพรุ่งนี้ จะตีด่วนลงเทพครับขออนุญาตขอความอนุเคราะห์จากเจ้าของรถทั้งสองคันด้วย ตัดกลับมาชมการแข่งขันในยกที่3ของมวยคู่ต่อไปนี้ระหว่าง F16 น้องบูมการเกษตร เพชรปลายนาอุปกรณ์มาคืนด้วยครับเพชรปลายนาสิทธิ์กำนันพยุง เจ้าของรถทั้งสองคันนะครับให้มาที่รถด่วนเลยนะครับเพราะว่ามีคนป่วยด้วยแล้วก็สสด้วยจะกลับด้วยสองเด้งเลย ทั้งสองคันเนี่ยครับที่เราได้ประกาศทะเบียนไปนะครับช่วยทำอย่างรถนิดนึงครับด้วยความอนุเคราะห์ ต้องดูครับบูมการเกษตร กับเมืองกล้วยตากรวบจึงตี เชิงตีเด้งซ้ายตีขวา จึงหักเรียมไม่ลงเอ้าโอ้โห ดูครับเรียกว่าต้องกองแอบแค่เกาออกมาครับท่านผู้กองแสบกองเสพจากภาคหก เด่นตีซ้าย F6 ตี เอาอย่างไรครับอย่างไรดี หนักๆแรงๆกลับมาอีกแล้วครับสำหรับของ F16 น้องบูมการเกษตรจากด่านลานหอยซ้ายหลุด เด้งตี ขวาเตะซ้ายโต้ขวาตีสับซ้ายเสียบขวาตีซ้าย โอ้โหนี่ครับ ผลงานที่ผ่านมาครั้งที่แล้วที่กำลังพยายามกันไปดูถึงที่อุตรดิตถ์ เป็นการเสมอกันมาครับคู่นี้ สมานเจอเสมอเราเจอกันมากินกันไม่ลงเอามากระดูกันใหม่ที่นี่ครับหนองกุลาบ้านเราเชิงตีเชิงตีไทยตีไทยดูกันเอาดูกันไปให้กรรมการว่าตรงใจกรรมการหรือเปล่าที่นี่หนองกุลา แทง เชิงตีเชิง ตีซ้าย เล่นขวา ดู เหลี่ยมใครจะอ้าวลูกนี้เหลี่ยมนี้กรรมการบอกปล่อยมือ แล้วก็สับ หัวหน้าแข้ง เก่งซ้าย รวมกับ เหยียบขวายาว รวบจับอีกตีซ้าย F6 ตี F6 โต้ยกสับ แย่ โอ้โหเนี่ยครับสถานการณ์เหมือนคราวที่แล้วเป๊ะเลยครับ บรรดากลุ่มเจ้าสำนักก็มาแลดูกันมารันดูแง ผู้หน้าตอนนี้เตรียมความพร้อมในส่วนของแขกผู้ใหญ่ใจดีครับ
ครับ ก็ถ้าไม่มีท่านผู้ใหญ่ใจดีเหล่านี้ก็เราก็คงจะจัดกัน ได้แต่ก็ต้องยากหน่อยก็ต้องขอขอบคุณท่าน อดีตสสท่านนิยมช่างพินิจตอนนี้ท่านได้ตำแหน่งเลขารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็ดูแลหลายอย่างเมื่อกี้ผมคุยกับท่านท่านก็ว่าดูแล เรื่อง ของ มหาดไทยหมดเลยตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ท่าน ท่านมาทุกงานก็ขอไปท่านมาทุกงานบางทีไม่ขอท่านก็มา ท่านก็ถือว่า เป็น ต้นเสมอต้นเสมอปลายอาจารย์ธนูว่าอย่างนั้นผมก็ว่าอย่างนั้นเพราะผมจัดทางเลนทีไรแกก็ ไม่ครับ ก็ต้องขอบคุณท่านนิยมช่างวินิจนะครับเลขา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ท่านนายกมนชัยนิรัตนาส่งตัวแทนมานะครับ ท่านสสกฤษฎีนะครับ ต้องขอขอบคุณครับเจออาจารย์
เขาเรียกว่าคนหัวใจร้อยครับท่านเลขารัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยท่านนิยมชาติพินิจคนร้อยครับภาษาใต้บอกขนลอยขนลอย เจ้งเอาซัดลำตัวมาดูกันต่อครับยกที่3ผ่านไปแล้วยกที่4เริ่มแล้ว เข้าตี F16 เขี่ยล่าง แยก แข้งซ้าย ขวางหน้าตีขวา F6 ตี ก็ดูรถถัง โอ้ดูเอาสับเข้าหน้าอีก F16 เดินเข้าหารถถังจิ้มซ้าย F6 F16 F16 รถถังรวบจับในตี ล็อกเชือก แยกไม่แยกครับ ติดเชือกเอาตีได้ตีไปครับกรรมการไม่ปล่อย กรรมการยังไม่เบรกเกมนี้ต้องทำและต้องทำต่อเนื่อง แข้งขวา รถถังเอา F16 ตีเวทรถถังตี F16 เอาตี กดเชือก เดิน แข้งคือขวาลำตัวซ้ายตีเบรก ล็อก เยอะสับ แยก แข้งขวาแข้งซ้ายคืนเอาเข้ารวบจับในต่อเนื่อง สับ ไป F16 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 แข้งรถถังเอา F16 F16 รวบจับในแข้งซ้ายตีซ้ายหมุนตีซ้ายแข้งซ้ายเจาะยางเจาะยางแข้งซ้าย F16 เสียบในรถถังตี F16 เสียบ รถถัง F16 เสียบรถถัง F16 จบยกที่ 4เอาละครับผ่านไป4ยกในช่วงพักยกส่วนรายชื่อที่ยังมีอยู่ครับทางท่านสารวัตรจะรายงานให้ทราบ
ครับลำดับต่อไปก็เป็น ท่านนายกบอสนะครับครับจะช่วยมานะครับท่านสจณัฐพงศ์จิตพินิจ ท่านอดีตกำนันนเรศเกตกับท่านว่าที่ผู้สมัครสุวัฒน์ปานทิพย์ก็ช่วยมา 5,000 บาท ครับเสียแซมอนุรักษ์บุญมาก็ เจ้าของหจก.เมืองทองซัพพลายนะท่านก็เป็นสารวัตร เหมือนคู่กับผมนะครับท่านสนับสนุนมา 10,000 บาทนะครับแล้วก็เสียอื่นสวัยทัพมงคลก็ 5,000 บาทเสียตีเพชรทองไรของเราก็ 5,000 บาทครับ ก็เสียตี เสียแซมก็พอมีกิจกรรมก็ ช่วยทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดมวยของท่านกำนันยุงนะครับ หรือแม้กระทั่งหนองนาทางเลนก็ช่วยมานะครับครับท่านอดีตสจวรชาติสุขกิจเจริญ นะครับ ครับลำดับต่อไปก็เสียแอมนะครับนี่ก็เป็นพวกการอยู่กรุงเทพนะครับทำธุรกิจเจ้าของแท็กซี่นะครับพลเมืองดีสายใหม่ช่วยมา 2,000 บาทนะครับ แล้วก็เสียบีเจ้าของไอ้ กระทิงทองนะฮะเจริญทรัพย์ 3,000 บาทน่าเชิญอาจารย์ครับ
กลับไปติดตามชมงานมวยคู่ต่อไปในยกสุดท้ายระหว่าง F16 น้องบูมการเกษตรจากด่านลานหอยสุโขทัย ส่วนน้ำเงินนี่คือรถถังเมืองกล้วยตากจากนครป่าหมาก บางกระทุ่มแทงรวบจับในตีสับแทงมาดูครับ มาจะพระครับทางของ F16 เล่นเรียมเร่งกินเรียมกินทรงเอาตีซ้ายเสียบในตีซ้าย ล็อกแทงตี ยับเข้ามาหาใหม่รถถัง รวบ โอ้โหวันนี้ เรียกว่าวันนี้ใส่คนละเวอร์ชั่นเลยครับ เอาเพิ่มเติมมาอีกแล้วครับในช่วงของยกเดี๋ยวรายงานให้ทราบ ช่วงนี้ก็เอาตีซ้าย F6 ตีรถถัง F6 ขวาเด้งแทง รวบในตีซ้าย F6 ตี ช้าไปหน่อยครับวันนี้ทางด้านของเจ้ารถถัง เดินเร็วแต่ช้านิดนึงเอาแทงแข้งเอา รวบเชเฉิด เจมตี ล็อก มาถึงช่วงปลายยกที่5ตีเล่นกองรัว แทงรถถังโดนมาซ้ายเข้าอีก โอ้ขวาถึงครับแต่มีมาเสริมเข้ามาอีกทางของ F6 กินมัด แทงเจาะเจาะเจาะ เจาะเอา จิ้มแทงมัด เดิน อยู่ในช่วงปลายยกเลยครับของยกที่5ขวายาวๆ F6 น้องบูมการเกษตรจบยกสุดท้าย เดี๋ยวรอผลการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่านด้านล่างอีกครั้งครับของทีมงานเพชรนเรศวรจากเมืองสองแควบ้านเราครับท่านถูกกองแสบ จากภาค 6รับใบที่1ใบที่2และใบที่3แล้วหันหน้าไปสู่ทางด้านของ F16 น้องบูมการเกษตรจากด่านรานหอยสุโขทัย โอ้โหปลดล็อกได้ครับวันนี้ทางด้าน F16 ปลดล็อกได้หลังจากครั้งที่แล้วได้แค่เสมอมาแบบคาใจ